สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ชวนพี่น้องมาพัฒนาครับ พัฒนาวัดหน้าวัดครับ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศว่ามาพัฒนา มาซอยกันพัฒนาให้วัดบ้านเฮาแปนเป็นตาเบิ่งนะครับพี่น้อง มาซอยกันเด้อครับพี่น้องเอ้ย เอาไปเบิ่งกันเลยครับบาดนี้ มีไผเป็นไผแน่ครับ อันผู้นี้ก็ลูกหลานเยาวชนในหมู่บ้านนะครับนี่ เก่งเด้ เด็กน้อยคู่มื้อนี่ เขาบ่เกเรเด้ เขาบ่กินยาบอกยาบ้าเด้ เขาซอยเวียกซอยงานพ่อแม่ อันนี้ก็ผู้เฒ่าก็มีครับ <laughs> อันนี้ยังพอแม่ผู้ซอย <laughs> โอ้ย ยังพอยังก่อน ยังพอของแม่ โอ้ย ลูกสาวเพิ่นเป็นผู้ซอยนะครับ พี่น้อง จักผมสิว่าจังได <laughs> ผู้นี้ก็ยังแม่ครับ แม่ยังสาว อันผู้นั้นกะผู้ซอยครับ ยังโสดอยู่เลยครับนั่น ผู้ซอยบ้านผมเป็นผู้หญิงเด้อครับ มีแต่ลูกลูกหลานหลานล่ะ คู่มื้อนี่เขาเอาวัยรุ่นเป็นผู้นำนะครับ พี่น้อง พวกผมเฒ่าแล้ว อันนี้ก็จะแม่น อบต. ครับ อบต. บ้านผมเป็นผู้หญิงเด้อครับ คู่มื้อเขาเอาผู้หญิงเด้อ เป็นนั่นผู้พาไป ผู้ชายมันขี้ตั๋วเขาว่า มันตั๋วลูกตั๋วเมีย อยู่ไส อยู่ไส ว่าซั่น ขี้แท้มันนั่งอยู่คาเฟ่มันว่า อยู่นี่ล่ะ ประชุมอยู่นะ เอาผู้หญิงครับ คู่มื้อเขาเอาผู้หญิง ผู้หญิงบ่ตั๋วคือผู้ชายเลยครับ พี่น้อง แต่ว่าวัดบ้านผมเป็นวัดป่าพี่น้องเลย วัดป่า นี่ครับ กระรอกกระแต คุณ ยังพอผู้ สวัสดีครับ เอาคือบ่ปาก เรื่องบ่แม่นคนบ่นั่น สวัสดีครับ อ๋อ เราละหมู่ผมบ่ทันพี่น้องเลย เพราะว่ากัน โอ้ คุณ อันนี้พอเพิ่นตัดไปก่อนเลย สามี อบต. <laughs> เพิ่นอยู่สูงๆ พุ่นล่ะพี่น้อง อาจสิมืดครึ้มเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมขึ้นไปหาเพิ่นก่อน คือสูงดีแท้ล่ะ โทษนะครับ ภาพงองแงกงองแงกจักหน่อยคนขาเดียง <laughs> โอ้ คือเสียงเป็นตาย้านแท้ โอ้สูงขนาดพี่น้อง คุณนะ เบิ่งภาพมุมสูงพี่น้องบ้านเป็นเนินเขาเอารถ คุณ ไปดำหน้าอยู่บ่อยู่ทั้งบ้าน
ฮะ
ได้ไปดำหน้าอยู่บ้านอยู่บ่
ไปอยู่
บ่
แล้วไม่เราเจ้านะ
โอ้แล้วตัวปีหน้า 2-3 ไร่หนึ่ง
โอ้อันนี้ก็ยังบ่ได้นะอยู่มันบ่ได้คอยบังเลยนานะ
บ่ ไปเบิ่งมาว่า
เรียกหลายโอ้ย
คุณ
เรียกเยอะแยะเลย
พอว่ากันเนาะ คนเฮ็ดผู้เดียวเอา ลูกเต้าไปเป็น
ผ่านละมา
เจ้านายมันยากจังซี่ล่ะบ่มีผู้ซอย
หน้าที่เพิ่นให้เพิ่นไปอะนะ
ลูกชายติ
ลูกชายก็ได้
ลูกชายเราเป็นทหารเป็นคนในพี่น้อง พ่อก็เป็นทหารผ่านศึกลูกชายก็เป็น ทหารนายสิบนายจ่าพุ่นละ
อยู่กรุงเทพพุ่นแหละ
ครับ
ผู้นึงก็อยู่โคราชปากช่อง
เป็นไงเนาะยายแม่ ว่าได้ยินแต่เนาะยายแม่นี่ อยู่ไกลอยู่เว้ยอยู่สูงพี่ ยายแม่อบตแถว มันอยู่ไกลพี่น้อง
อยู่ที่เบรกแล้วอันแซกมา
บ่โอ้ดีใจน้ำแล้ว
น้อยยังบ่ได้นะอยู่
อันเมียมันก็เป็นหมอแล้ว
เมียก็ทำงานพยาบาลอยู่อันนั้นเพิ่งฝึกงานนี่ล่ะเรียนจบปีนี้ก็พอดีไปฝึกงานแล้ว
อ๋อ
อยู่กรุงเทพมาแล้ว
ครับลูกเต้าเพิ่นเป็นนายสิบนายจ่าเบิดล่ะ ลูกเต้าเราเป็นนายจ่า แล้วก็ไอ้ลูกไผ่เราก็เป็นหมอ ผู้พ่อก็เป็นทหารผ่านศึก <laughs> อยู่บ้านหลวง โอ้สูงลงจังไดล่ะพี่น้องบ้าน คุ้ม เรากับยังมา
เอากระตูเด้อ
<laughs> 60 กว่าล่ะ แล้วก็ ยังก็
70แล้ว
โอ้โห70ขนาดข่อยยัง60เนาะ <laughs> อันแม่ยายเพิ่นก็ อุปถัมภ์อุปถัมภ์อยู่วัดอยู่ว่างานพัฒนาเราก็มาพัฒนา เอาเลาะเบิ่งพี่น้อง
เพื่อนน่ะ ขาบ่เงา
ถ้าผมอยู่นำวัยรุ่นให้มันทานกันผมขอโตนมาก โอ้ยหนาม พี่น้อง ขนาดคนเฒ่าเพิ่นก็ยังมาเฮ็ดมาสร้างมา ช่วยกันเบิ่งแหน่ ผู้เฒ่าบ้านผมเก่งแท้เด้เรียน ที่ทางดำไปแกงกระบอกพี่น้องวัดบ้านผม มันเป็นสำนักสงฆ์ดอกบ่แม่นวัดดอก คุณนะ เยาวชนก็เก่งคักพี่น้อง ที่จริงอันเครือๆเฮาฟันทางล่างมันทั้งเทิงมันก็เปื่อยลงเองมันดอกเนาะ คือจังซี่แหล้วสิไปสร้างลูกเบิดบ่ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ลงเบิดแล้ววะ คือพ่อ ผมว่า ถ้าผมดอกว่า คันฟันทางล่างทางเทิงมันก็ต้องตายเนาะ
เออ ตาย แต่ว่าเขาจะเอาลง
โอ้ เพิ่นสิเอาลง
มันสะอาดไปนะ
มันสะอาด มันจั่งเป็นตาบ่มียุงเนาะ มาหลายอยู่ครับพี่น้อง มาหลาย ผู้ใหญ่บ้านไปไสบ่ ผู้ใหญ่บ้านบ่ทันมา <laughs> ลูกบ้านมาเฮ็ดก่อน คลิปพัฒนาหน้าวัด ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้องเอ้ย ขอบคุณเด้อครับที่เข้ามาเบิ่ง มากดไลค์กดแชร์ตาแก้ว นี่ครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ